สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่เต็นท์เฮียยุทธนะคะ รถมือสองสาขาอะไรคะพี่เก่ง
เป็นสำโรงครับ
สาขาสำโรงวันนี้อยู่กับเซลล์พี่เบียร์และ
เซลพี่เก่งครับ
เราก็เดี๋ยวจะเข้าสู่โหมดเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะคะพี่เก่งเดี๋ยว
ใช่ครับใครกำลังหารถนะครับกลับไปซิ่งสงกรานต์นะครับ
ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้เรามีเสนอคันนี้เลย
รถ ใช่ ราคาเบาๆพิเศษคันนี้เท่าไหร่นะครับพี่เบียร์
คันนี้ถ้าบอกไว้ก่อนราคาไม่ถึง200,000เอางี้ดีกว่า ราคาแค่แสนกว่าบาท ไม่ว่าใครจะสนใจเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์คันนี้ก็ยังได้ทั้งใน2รูปแบบเลยนะคะ
สำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Yaris นะครับเป็น โฉม ที่แบบหลายๆคนยังตามหานะครับเป็นรถซิ่งนะครับรถในตำนานนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับยุค 2000 ใครอยากได้นะครับลองเข้ามาดูใช
คันนี้เลยคันนี้เลยเซ่ลล์พี่เบียร์เซลล์พี่เก่งแนะนำคันนี้เลยต้องบอกว่าเครื่องแรงแซงทุกแยกแซงทุกโค้งแน่นอนนะคะ เพราะว่ายาริสโฉมนี้จะแตกต่างกับโฉมปัจจุบันตรงที่ตัวนี้ยังเป็นเครื่อง 1.5 อยู่
ใช่ตัวใหม่มันจะเครื่องเล็กลง
ใช่ใช่แต่ว่าโหบอกว่า คันนี้ออกตัวดีมากเครื่องแรงดีมากค่ะใครได้ไปคันนี้นะคุ้มไม่ว่าจะเป็นสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะใครสนใจซื้อสดทักมาคุยกันหรือใครอยากจะจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนเบาๆหลักนี้ตามที่เฮียเคยแจ้งไว้นะคะ
ทักเข้ามาได้เลยนะครับในทุกช่องทางออนไลน์ของเพจเฮียยุทธนะครับ
ใช
ทักเข้ามาเลยแล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับเดี๋ยวมีทีมงานไปช่วยตอบให้
่ โอเคก็ฝากไว้นะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะก็ให้ติดต่อเข้ามานะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะเดี๋ยวรอดูคลิปหน้าเรามีรถคันไหนมาอวดเพื่อนๆกันบ้างสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ